Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาวอนจะพาทุกคนไปเบิ่งโรงงานผลิตน้ำผลไม้ดีโดของเมืองไทยทุกคนเนาะสาวอนเชื่อว่าคนลาวหลายคนฮู้จักชื่อนี้อย่างแน่นอนเนาะน้ำผลไม้ดีโด คือผลิตภัณฑ์ของคนไทยโรงงานตั้งอยู่เมืองไทย ทุกคนและเป็นสินค้าที่นำเข้าลาว ที่ลาวนำเข้า ที่คนลาวนิยมกินแล้วเขาก็มีแต่กินกินกินทุกมื้อทุกวันเห็นแต่เพิ่นวางขายเห็นแต่เฮากิน เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นผลิตจั่งใดเฮาบ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาเป็นแนวใดโรงงานเป็นแนวใดสะอาดบ่ผ่านกรรมวิธีจั่งใด เฮาบ่เคยเห็น เนาะ และมื้อนี้เราก็จะได้เห็นกันในคลิปนี้ เนาะก่อนอื่นสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปและกับบุคคลในคลิปนั้นที่สาวอนเอาคลิปมาอ่า reaction แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวสาวอนจะขออนุญาตเนาะคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพื่อนได้เลยสาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนทั่วโลกได้ฮู้ได้เห็นนำกันว่าโรงงานของเมืองไทยเป็นแนวใด เพิ่นผลิตแนวใดสินค้าที่นำเข้าประเทศลาวเนาะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยไปกันเลย let's go
วันนี้เราไปบุกโรงงานดีโดกันครับตอนเด็กๆหลายคนเรียกดีโดเหมือนผมแน่ครับ
ดีโด
น้ำส้มคุ้ม สามบาท ห้าบาท ให้อย่างเยอะ เขาอยู่มา สามสิบ ปีแล้วนะปัจจุบันนะครับเขามีทั้งขนาดใหม่รสชาติใหม่เต็มไปหมดเลยนะ
ว้าวสามสิบปีแล้ว โอ้โห
แต่ก็ยังมีขนาด สามบาท ห้าบาทเหมือนเดิมด้วยนะครับเขาไม่เอากำไรหรือไงสารภาพเลยตอนแรกพอราคาเขาถูกจะจัดเนื้อออกมาก็นึกว่าโรงงานเป็นแบบกิ๊กก๊อกกรอกเองหรือเปล่าวะ
โอ้ โรงงานใหญ่มาก โอ
แต่พอ้เข้ามาปุ๊บโคตรโหดเลยครับ เครื่องจักรที่ดูไฮเทคเหล่านี้ สามารถผลิตได้ปีละสองร้อยห้าสิบ
ว้าว
ล้านขวดเชียวนะ
โอ้โห
ตั้งแต่ขั้นตอนผสมสูตรความลับต่างๆนะครับ ขั้นตอนบรรจุอย่างว้าวอ่ะผมชอบดูภาพนี้มาก ตุบชะอืดตุบชะอืดขั้นตอนการฆ่าเชื้อแปะฉลากการแพ็คการส่ง
มันฟิน นี่
ความยิ่งใหญ่กับน้ำผลไม้ที่เริ่มต้น้แค่ราคา
โอ
สาม บาทเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนจะต้องตกใจเหมือนผมแน่ๆครับ อาสาพระไปหลง บุกโรงงานดีโด
Let's go
และเฮ้าก็มาถึงนี่แล้ว โรงงานเขาอยู่ที่บ้านแพ้วสามพรานนครปฐมก่อนเข้าไปข้างในฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ด้วยนะจ๊ะคนเก่ง
โอ้ใหญ่แฮง อ๋อ
เมื่อกี้ไปเคลียร์กับคนข้างในมาแล้ว ผมขอว่าขอดูทุกอย่างได้ป่ะแล้วเขาอนุญาตให้เราเข้าไปดูค่อนข้างลึกมากเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่าดีโด้อะขวดละสามบาทห้าบาทที่กินตั้งแต่เด็กเนี่ยเฮ้ยมันมันอลังการเยอะกว่าที่เราคิดเยอะมากๆเลยครับ
อืม
โรงงานดีโดเนี่ยใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
โอ้โห
ไร่เชียวนะ
ว้าว
ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้วก็เริ่มผลิตที่นี่นั่นแหละ ปัจจุบันมี สี่ อาคาร ซึ่งอาคารสีที่เราจะพามาเนี่ย เป็นอาคารหลักในการผลิตนั่นเองละคนดูจ๋า สวัสดีครับทางไปหม้อต้มอยู่ไหนครับ
หนูจะไปทำอะไรลูก
ผมจะไปแช่ออนเซ็นครับ
สี่นาทีน่าจะสุกพอดีจะบ้าเหรอ
<laughs>
เยอะน่าจะเข้าไปข้างในครับ
และมื้อนี้เราได้เจอตัวละครลับ
ใครว่ากล้องเต็มไปหมดเลยนะครับ อ๋อไอ้เจ้าสองคนนี้ครับอยากเจอมานาน โจอี้ภูวสิทธิ์กับเบิ้ลปทุมราช อ๋อเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
Predator อะไรนะ
อืม
พรีเซนเตอร์ครับ
มาทัวร์โรงงานเนี่ยคือดีโดเขาก็มีพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยบอกเฮ้ยชวนมาอยู่ด้วยกันที่เป็นทัวร์โรงงานด้วยกันเพราะว่าปกติคนเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เคยมาเห็นโรงงานหรอกว่าสินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่เขาผลิตกันยังไงครับก็เลยบอกเฮ้ยชวนมาดินี่คือเบิ้ลปทุมราชกับโจอี้ภูวสิทธิ์นะ รอไป ติดตามได้ครับ อย่าลืมมาสนุกกันนะครับ อ่าชิงตัวมาได้แล้วครับสองหนุ่มพรีเซนเตอร์พี่ชอบมากเลย
อะไรฮะ
นะครับ
เอ้ย
เบิ้ลกับโจอี้ครับ
โอ้ยสวยมากเลยครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย ไอ้ไอ้นี่ก็ตลกไปหมดทุกอย่างเลย
คนดูรู้ป่ะนี่ความฝันผมเลยนะ วันหนึ่งผมอยากแบบเป็นพรีเซนเตอร์ใส่ทองเงี้ย <laughs> โคตรเท่
เฮ้ยนี่ตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์มาคือกี่นานแล้วนะ
โอ้ยเป็นมาสิบปีแล้วมั้งเนาะสิบกว่าปีแล้วแต่ว่า
ไม่ถึง กี่เดือนเอง
ไม่แต่เพิ่งเพิ่งมาตกลงสัญญากันได้ปีที่แล้ว
อ๋ออ๋อจริงๆเขาเล่นกันมานานแล้ว
จริงดิวดิวกันมานานเหมือนเหมือนแบบนักฟุตบอลแบบช่วง free agent เนี่ยยังไม่ได้แบบยังไม่ได้มาคุยอะไรก็คุยล่วงหน้า
ถามจริงคือตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเคยรู้ป่าวว่าไอ้น้ำดีโด้เนี่ยมันผลิตยังไง
ครั้งแรกนะมาเนี่ยครั้งแรกไม่แต่เขา
ครั้งแรกครั้งแรกครับครั้งแรก
แปลกตา
บอกว่าพื้นที่ที่นี่คือแบบสองหมื่นกว่าไร่คำถามแรกที่อยู่ในหัวเลยไปสร้างทำไมใหญ่ขนาดนี้
เออ มันใหญ่ไงโรงงานคือดีโด้เนี่ยเขาอยู่มาเป็นร้อยล้านพันล้านครับแล้วก็เทคโนโลยีเขาแบบน่าสนใจมากเข้าไปไหมเข้าไปข้างในกันไหม
เออ เข้าไปเข้าไปครับ
ครับพี่
ไม่เคยมาทัวร์โรงงานไหม
พี่ครับนี่ครั้งแรกกับพี่เลยเนี่ย
เออมันต้องเราจะต้องเปลี่ยนชุดกันเยอะแยะเพราะว่าคือการเข้าโรงงานเนี่ยก็ต้องควบคุมความสะอาดโจอี้เคยมาปะเคย
อืม
ไม่เคยเลยครับครั้งแรก
เข้าโรงงาน
เพื่อความสะอาดทุกคน
ไม่เคยเข้ามาแบบสักโรงงานเลยไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่อะครับ
เขาอยู่โรงงานอยู่แล้ว
เอ้าโจสวัสดีครับ
เขาอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีวีป่ะทีวีทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดียินดีต้อนรับนะครับ
พี่ปุ้ยนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
พี่ปุ้ยจะพาเราเข้าไปข้างในครับพี่ปุ้ยเป็นอะไรครับ
ครับ อ่ารับผิดชอบในส่วนของผลิตครับ
เป็นลายผลิต
อืม
ครับผมแผนกผลิตครับ
ใช่ไหมครับ ซึ่งมีมีทั้งหมดกี่โซนครับที่เราไปกัน
วันนี้จะเข้าในส่วนของผลิตลายขวด พี อี ที เป็นหลักสำหรับโรงอาคารนี้ก็ผลิตที่เราทราบอยู่คือเป็นขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับก็เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกัน
อ่าครับ แล้วอันนี้คือก่อนเข้าไปเราต้อง
อ่าโอเค หลังจากนี้เปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวแค่ใส่เน็ตแล้วก็ใส่เสื้อตัวคลุมเราจะมีให้อยู่แล้ว
ใส่แค่รองเท้าอ่ะ อ่า
เพราะว่าก่อนเข้าในลายผลิตแน่นอนที่สุดตามหลักที่เราใช้อยู่คือ จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี พี ที่เป็นการควบคุมเรื่องของสุขลักษณะ
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
เราเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ครับมา
จะแต่งตัวหล่อมาทำไมวะ
นี่
ต้องใส่ชุดคลุมอยู่ดี
ต้องใส่ชุดคลุมเนาะ นี่เนาะโรงงานไทยนะ
น้องทุกคนก็ต้องใส่ชุดคลุมแบบนี้แล้วก็หมวกคลุมอาบน้ำนะบุกโรงงานหรือไปซาลอนวะเนี่ยแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับตามขั้นตอน
ความสะอาดต้องมาก่อน อื้อฮือ
หน้าตาประหลาดนี่มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นลิฟต์ครับ
ไม่ใช่ครับก็เป่าความสะอาดเป่าฝุ่นครับ
นะ อ๋อนึกว่าเป็นลิฟต์ให้เราไปโรงงาน
air shower เรียกกันง่ายๆเป็นตู้ air shower นะครับ
ไม่ใช่ลิฟต์เนาะ
ไม่ใช่เชิญเลยครับ
เข้าพร้อมกันนะครับ
ได้ครับสี่คนได้ครับ
จะออกไปอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็จะหมุนตัวครับหมุนเพราะว่าเวลาฝุ่นเฟินอะไรจับมันจะได้
อ๋อ
นี่ทำถูกครับลูก
แล้วก็เดี๋ยวเปิดประตูออกนะครับ
อ๋อเปิดออกทางนี้เลยครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราจะเข้าทางทางครับ
เฮ้ย
คุณดูครับหลังจากนี้นะเป็นภาพที่
อันนี้เป็นบ่อคลอรีนนะครับแต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอรอ
คนทั่วไปเข้าไม่ได้แล้วครับ
ตากล้อง
อันนี้คืออะไรกันครับเนี่ย
ต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนในเข้าของกระบวนการห้องผสมนะครับ
ห้องผสมก่อนนะ
ครับ แล้วก็จะไปกระบวนการฆ่าเชื้อตามเลยเลยครับ
อันนี้กล่องอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครับผมเป็นกล่องฝาที่เตรียมเอาไว้
โอ้ ฝาลิ้นจี่ของเรา
ฝา เรามาเลือกว่าใครเราจะได้ทองฝาไหนเนี่ย
เขาแจกทองผ่านฝาเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับใต้ฝา
ใช่ครับ
หยิบเป็นสักถุงนึงมันน่าจะได้ทองตั้งสามสี่เส้นนะ
นี่
ไม่ได้ครับอยู่ในพื้นที่ควบคุม
ลุ้น
แต่โจอี้
ไม่ได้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 
แต่โจอี้มาตรงนี้นะครับเป็นห้องห้องผสมนะครับ
ผสม
ผสมพันธุ์นั่นเองแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ผสมหอมมาก
ใช่เนาะ
ผสมวัตถุดิบอะไรต่าง
เอามาผสมกันให้ใช้ได้น้ำดีโด้ที่ได้คุณภาพ
ใช่แล้ว
เชิญเลยครับ
โอ้โห
เปิดมาปุ๊บ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงครับ นี่คือแท้งผสมนะ ซึ่งเขาก็จะผสมทุกอย่างจากตรงนี้เลยจ้ะ ซึ่งอันนี้เป็นลายผลิตแบบขวดนะครับ ผลิตได้วันละล้านขวดหรือว่าปีละ สองร้อยห้าสิบ ล้านขวดนะ มี สองลายผลิตด้วยกันนะครับ ย้ำว่านี่ยังไม่รวมแบบบรรจุกล่องนะครับ เป็นแค่แบบขวดอย่างเดียว ในนี้เขาเป็นเครื่องจักรนะ เสียงก็จะดังนิดนึง
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือแบบเป็นท่อมีแอร์
ท่ออะไรฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับพนักงานเนื่องจากว่าบางทีมันร้อนเราก็จะมีอ่าคล้ายๆว่า air support เฉพาะจุด
โอ้โห
เป็นเย็นๆให้
ใส่ใจรายละเอียด
ดีนะดีนะ
เพราะว่าข้างในมันจะเป็นระบบปิดหมดละ
ผมอยากรู้แล้วไอ้เวลาอ่านฝาขวดมันมีคำว่ากรดอันนั้นอ่ะกรดอะไรนะครับเขาจะบอกว่าส่วนผสมอะไรบ้างอะไร
อ๋อ
มีก็มีอะไรบ้าง
มันจะมีน้ำตาลน้ำผลไม้เข้มข้น
ใช่ครับ
มันจะมีน้ำตาลครับสารได้ความหวานครับแล้วก็จะมีกรดเออที่ผมใส่มามันคือ
กรดอะไรนะเนี่ย
เป็นกรดซิตริกเฉยๆเป็นผงครับเพราะว่าให้แบบคล้ายๆลักษณะแต่งเจือกลิ่นอะไรแบบแบบทั่วๆไปที่เขาใช้กันอยู่แล้ว
เออมันเป็นผงเนี่ยครับ
แต่ว่าเป็น food grade เนาะเอาไว้เอาไว้
เก่งแล้วครับ
ซึ่งทำไมต้องใส่กรดอะเอออยากรู้ครับ
อ่าเป็นที่สูตรแต่ละสูตรดีกว่า
ความลับ
ความลับ
อันนี้แอบถามมานะวัตถุดิบหลักที่เขามาใส่ให้เรากินเนี่ยความน้ำผลไม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ต้องมีน้ำผลไม้เข้มข้นที่เรียกว่า concentrate เนาะก็เป็นผลไม้จริงๆนี่แหละครับ อย่างส้มเนี่ยก็นำเข้าจากบราซิลนะเป็น top สิบ เรื่องของส้มนะ ลิ้นจี่เป็นลิ้นจี่จักรพรรดิเขาเลือกวัตถุดิบคัดสรรแบบโอ้โหดีมากอะสตรอเบอรี่มาจากอิสราเอลองุ่นขาวมาจากอาร์เจนตินาและบางผลิตภัณฑ์ที่เขามีนมเนี่ยเขาก็นำเข้านมผงมาจากฮอกไกโดนะ นั่นคือผลไม้จริงใช่ไหมแล้วเขาก็จะผสมผสมเป็น natural flavor หรือว่าการเจือกลิ่นเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็นำเข้าจากโรงงาน Flavor House Top สามของโลกครับ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันครับโคตรโหดเลย
ไอ้แท้งใหญ่เนี่ย
แท้งใหญ่นี่คือตัวนี้ก็จะเป็นพวกอ่าน้ำเชื่อมนะครับแล้วก็เป็นน้ำที่เอามาเข้าคลุกเคล้ากันไป เพื่อให้ได้ปริมาตรตามจำนวนแบบที่
อ๋อจะผสมในนี้นะ ก็คือแบบ
mixing tank นั่นเอง
แท้งหนึ่งนี่มันกี่ลิตรอะพี่
สองหมื่นลิตรครับ
มีทั้งหมดกี่แท้งครับ
อ่าลายนี้มีสามแท้งด้วยกัน
สามแท้งก็
ก็จะอยู่สองลายก็จะมีอยู่หกแท้งแต่มันมันแยกลายอย่างที่คุณว่านสายทราบ
วันหนึ่งเนี่ยผลิตได้ประมาณกี่ลิตรของตามนะ
ของลายรวมกันนี่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านขวด
ล้านขวด
ขวด
ล้านขวด
เป็นล้านเลยพี่
เราจะทราบว่าลายนี้หกร้อยขวดต่อนาทีหมายความว่าอัตราในการบรรจุขวดหกร้อยขวดต่อนาทีเพราะฉะนั้นชั่วโมงหนึ่ง สามหมื่นหกพัน ขวดนะครับเราเดินก็ประมาณยี่สิบชั่วโมงเพราะฉะนั้นลายหนึ่งมัน เจ็ดแสน ขวด เจ็ดแสนสอง อยู่แล้วอีกลายหนึ่งก็อีกประมาณ สามแสนห้าหมื่น เพราะว่าลายหนึ่งมันจะสองสองห้ากับสี่ห้าศูนย์มันจะต่างกันเพราะฉะนั้นแน่ๆหนึ่งล้านขึ้นก็จะมีอยู่สองลายด้วยกันที่เราเห็นอยู่มีสองลายนะมีสองลายนะไม่ใช่แค่ลายเดียว
พอดูเคลียร์ใจกันก่อนคือลายผลิตเนี่ยครับมันจะอ่าหนึ่งลายเนี่ยมันก็จะแบบว่าผสมแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้เขามีทั้งหมดสองลายด้วยกันครับก็คือแถวหนึ่งเนี่ย
ในลมเย็นเป็น
แล้วก็มีสองแถวนะครับมีสองลายผลิตเราก็จะส่งตรงมา เย็นไหม ส่งไปไหนต่อพี่
เมื่อเสร็จแล้วคุณภาพต่างๆ ได้ทาง คิว ซี จะเป็นคนเช็คสเปคหมายว่าเช็คคุณภาพก่อนที่จะมาฆ่าเชื้อจุดนู้นเดี๋ยวไปที่เครื่องฆ่าเชื้อ ในโซนนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นเครื่องฆ่าเชื้อที่เราทราบกันอยู่ หรือเครื่องพาสเจอไรซ์นั่นเองที่เราคุยกัน
จากเป็นน้ำนะผสมมาแล้วเขาก็จะมาฆ่าเชื้อด้วยระบบ
อ่า
พาสเจอไรซ์
พาสเจอไรซ์ครับผม
ใช้ความร้อน
ใช้ใช้
ผ่านเร็วๆ
ในการ heat ในการฆ่าเชื้อแล้วก็ cooling ลงมาอีกนิดนึง
อุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณ
ตอนนี้ที่เราบรรจุอยู่ก็ประมาณ เจ็ดสิบ องศา
อ่า
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง
พอฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีสิ่งแปลกปลอมไม่มี
มันไม่มีแน่นอน
แบคทีเรียต่างๆนะครับ
ใช่
ลงไปตรงนี้นะ
ครับก็จะเป็นฆ่าเชื้อแบบตัว tubular นี่
มันมันทำงานยังไงอะครับ
หลักการก็เราก็ใช้ความร้อนในการแบบเพิ่มอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นภายในท่อก็จะมีการแลกเปลี่ยนความร้อน ความร้อนที่เราได้ก็ได้จะมาจาก steam นั่นเอง
อันนี้เหมือนเครื่อง
ไอ้น้ำมาแลกเปลี่ยนกัน น้ำจากอุณหภูมิแค่นี้แลกเปลี่ยนกับความร้อนแค่นี้ก็แลกเปลี่ยนกันในการฆ่าเชื้อ
เราจะเห็นว่าคนในลายผสมเนี่ยน้อยมาก คนน้อยมากมีคนทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณสี่คนเต็มที่ครับ
อันนี้ทั้งสกิน
อุ้ย
จะไปแตะแต่ไปต่อมะไปต่อข้างหน้า
ไปต่อครับ
อ๋อห้องนี้ไม่ใช่หรอกเสียงดังมาก
ครับผมฆ่าเชื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปห้องบรรจุต่อเลย
เออไป
ระหว่างเดินไปเนี่ยผมก็คุยกับพี่ปุ้ยไปเนาะว่าพวกรสชาติที่มีเยอะแยะไปหมดเนี่ยเขาคิดค้นกันที่ไหนยังไงอ๋อเขามีอาคารวิจัยนะครับก็ใช้คิดค้นพัฒนาสูตร มีเป็นห้องแลบแบบนี้นะที่เขาจะปรับปรุงพัฒนาสูตรคิดค้นรสชาติใหม่ๆซึ่งก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็อุปกรณ์แบบโหดมากไฮเทคมาก
อันนี้เขาเรียกว่า homogenizer เป็นเครื่องตีไขมันให้ไขมันกระจายตัว ใช้กับคนได้ไหมครับช่วงนี้พุงใหญ่อ่ะนั้นน้องต้องไปคลินิก แล้วตีไขมันทำไมครับก็บางผลิตภัณฑ์ของเราก็มีนมผสมผสมใช่ไหมเครื่องนี้ก็จะช่วยลดขนาดเม็ดไขมันในของเหลวเพื่อไม่ให้ไขมันเนี่ยมันลอยขึ้นมาอ๋ออย่างนั้นเองนะครับแล้วก็มีเครื่องชั่งสีตำแหน่งที่แสดงความละเอียดพิถีพิถันในการพัฒนาสูตรอ๋อเขามีการควบคุมปริมาณน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับรู้ดีจังใช่พอน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์เนี่ยเราก็จะได้เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพอยู่บนบรรจุภัณฑ์และนี่คือนักชิมเหรอครับใช่นี่คืออาชีพที่คนไม่เคยรู้จัก อันนี้เขาเรียกว่า panelist นะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการชิม ห้องนี้เขาเรียกว่า sensory เฮ้ยเจ๋งมากเลยคนดูไม่เคยเห็น <laughs> เราจะเห็นว่าผนังของห้องเนี่ยเป็นสีขาวใช่ไหมครับเขาต้องเป็นสีขาวนะเพื่อไม่ให้สีของตัวอย่างที่ต้องการทดสอบเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมแล้วก็จะมีไฟสีต่างๆ อันนี้เขาก็ใช้เพื่อบดบังสีของผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อการทดสอบนั่นเอง
โอ้ย อันนี้มันยังไงเนี่ย
อันนี้อ่า
อ๋อฝาตาฝาบอก
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
นี่คือ preform ที่เป็น
นี่แค่ขวดเหรอ
เรามีเครื่องเป่าขวดเอง อันนี้
จับขวดเหรอ
อันนี้เป็น pattern ก่อน
อุ้ยก็เจ๋งว่ะ
เป็น preform ใช่ไหมครับ
ตอนพี่ดูนี่คือขวดนะ
เออ
ไอ้คือขวดเหรอ
ใหญ่ใช่ขวดใหญ่
ไม่หมายถึงว่าอันนี้อันนี้คือไปเป่าให้เป็นขวด
ใช่ครับผม
อยากมันมีภาพตอนที่ผมเห็นไหม
มีครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปดู
และไอ้ตัวนี้ก็คือผลิตเองเหมือนกัน
ตัวนี้จะของนำเข้ามาก่อน
เดี๋ยวนิ้วนิ้ว
ที่ไหน
นิ้วติดในนี้ตัวอีก
หาหมอนะ
บุกโรงงานมาหลายที่เพิ่งเคยเห็นที่นี่ครับ เป่าขวดเอง คืออีขวดจิ๋วๆเมื่อกี้ครับเขาเรียกว่า preform นะรูปร่างเหมือนหัวนมเทียม <laughs> ไม่ใช่ไอ้ไอ้ขวดจุกนมเขาเรียกว่าอะไรนะตายแล้วว่าใช้เรียกหัวนมเทียม จากเล็กๆนะครับเขาก็จะมาเป่าใช่ไหมกลายเป็นขวดใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวเขาจะใช้ความร้อนนะครับเป่าฟึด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 ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เขาบอกว่าแทบจะไม่มีโอกาสปนเปื้อนเลยนะครับสะอาดมากๆส่วนอันนี้นะครับเขาเรียกว่าทำหน้าตื่นเต้นเกินเหตุ ผมบอกไอ้น้องสองคนว่าเฮ้ยช่วยทำหน้าตื่นเต้นหน่อยเออพี่จะไป insert ทำหน้าแบบนี้มา <laughs> ซื่อจังวะน่ารักส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝาขวดนะ ก็จะอยู่ในระบบปิดทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดจะถูกส่งต่อมาเลยนะ เป่าขวดบรรจุ แล้วก็ปิดฝาขวดอย่างรวดเร็วทำให้ไร้โอกาสในการปนเปื้อนเลย อันนี้ผมค่อนข้างตกใจมากเลยครับ จากพลาสติกเล็กๆแบบนี้นะเสี้ยววินาทีเป็นแบบนี้แล้วนะครับ จากขวดแค่นี้กลายเป็นเท่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาผลิตรสลิ้นจี่กันอยู่นะ ซึ่งผลิตได้ หกร้อย ขวดต่อนาทีหรือว่า สามหมื่นหกพัน ขวดต่อชั่วโมงเลยนะ และห้องข้างๆนะครับเป็นห้องบรรจุส้มสายน้ำผึ้งคล้ายๆกันเลยครับเมื่อกี้เป็นลิ้นจี่ใช่ไหมนี่เป็นน้ำส้มโอ้โหมันเท่จริงๆอ่ะปั๊บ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 ตั้งแต่ขวดเปล่านะวิ่งมาตามสายพานครับแล้วก็บรรจุน้ำส้มลงในขวดปิดฝาสองลายเนี่ยรวมกันมีกำลังผลิตวันละ หนึ่ง ล้านขวดนะครับและเครื่องจักรเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ได้รับการรับรองจากสถาบันต่างๆนะมีมาตรฐานได้คุณภาพตามหลักสากลครับ
ยอมรับเครื่องจักร
คิดเล่นๆราคา
สุดยอดเลย
น่าจะหลายล้านอยู่เนาะ
คือฝาที่ทุกคนเห็นนั้นไม่ใช่ฝาธรรมดานะครับ มันคือฝาที่ผมกับโจอี้กำลังโปรโมทเรื่องของกิจกรรมแจก คิว อาร์ โค้ดใต้ฝาดีโด้ครับเฮ้ยที่ตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่มีความลับของทุกคนทั่วโลก
เป็นยังไงทุกคน ว้าวไทยแลนด์โรงงานเมืองไทย สะอาดปลอดภัยใหญ่เนาะป๊อดอ่อนซอนเด้เนาะเบิ่งแล้วฟินอ่อนซอนเด้เครื่องจักรทุกคนทันสมัยขนาดไวอีกผลิตได้หลายทุกคนเอ้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนลาวมักกินดีโดไผสิบ่ฮู้จักดีโดผลิตภัณฑ์ของเมืองไทยเนาะตั้งแต่น้อยจนใหญ่มากินตั้งแต่น้อยจนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังกินอยู่คนลาวนิยมแฮงเด้อดีโดเนาะเป็นสินค้าที่นำเข้ามาลาวและคนลาวก็นิยมกินมักกินเนาะแล้วมื้อนี้เนาะเราก็ได้เห็นละขั้นตอนการผลิตโรงงานเป็นจังใดเนาะเราเห็นแบบนี้แล้วเราก็อ๋อเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นี่เองนั่นแหละเนาะทุกคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเด้อเจ้าของคลิปเนาะเจ้าของซองที่นำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นได้ฮู้ไปนำกันเนาะทุกคนก็ตามคลิปเลยเนาะสำหรับคลิปนี้สาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนเด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย